สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงอภิชยาจุเจริญ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/2โรงเรียนบ้านกระทุ่มล้มค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงวิชาลินีใบกุหลาบกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/3โรงเรียนบ้านกระทุ่มล้มค่ะ
วันนี้พบกับเรื่องเล่า KTL ในกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปดูคลิปแนะนำความรู้สนุกๆ ที่มีประโยชน์มากๆ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ Canva AI โดย Canva คือโปรแกรมที่สามารถออกแบบได้หลากหลาย เราสามารถทำโปสเตอร์ ทำการ์ด สไลด์ หรือออกแบบต่างๆ
Canva ยังมีฟีเจอร์ AI ที่ช่วยให้งานเร็วขึ้น สวยขึ้น ทำให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทำสไลด์งานพรีเซนเตอร์ในแต่ละวิชาง่ายขึ้นด้วยค่ะ
อยากรู้ไหมคะว่า Canva AI ทำอะไรได้บ้าง
ถ้าพร้อมแล้วไปชมคลิปกันเลยค่ะ
วันนี้ผมอยากพาทุกคนมาดู 10 ฟีเจอร์ AI เด็ด ๆ ใน Canva ที่จะทำให้ชีวิตง่ายขึ้นอีก 10 เท่า และจะเปลี่ยนเกมการทำกราฟิกและคอนเทนต์ของคุณไปตลอดกาล โดยผมจะขอแบ่งเป็น 3 กลุ่มพลังวิเศษให้เข้าใจง่าย ๆ ไปดูกันเลยครับ พลังแรกคือพลังแห่งการสร้างสรรค์จากศูนย์ครับ นี่คือกลุ่มฟีเจอร์ที่ช่วยให้เราสร้างสิ่งใหม่ๆ ขึ้นมา แค่เรามีไอเดียในหัวก็พอ ฟีเจอร์ที่ 1 Magic Write สำหรับสร้างข้อความ สมมุติว่าผมอยากเขียนโพสต์ลง Facebook แต่ยังคิดเนื้อหาไม่ออก ผมก็จะเปิด Document ขึ้นมา จากนั้นกดไปที่ Magic Write แล้วก็พิมพ์ว่าช่วยร่างโพสต์ Facebook เกี่ยวกับเทคนิคการจัดเวลาสำหรับคนทำงานไม่เป็นเวลา แค่นี้ AI ของ Canva ก็จะร่างมาให้เราเลยครับ ฟีเจอร์ที่ 2 Magic Media สำหรับสร้างภาพ สมมุติว่าผมทำร้านกาแฟ แล้วอยากได้ภาพโปรโมทเมนูใหม่ ในขณะที่อยู่ในหน้าดีไซน์ ผมก็จะไปที่ Magic Media และใต้แท็บที่เขียนว่า Images ผมก็พิมพ์บอก AI ว่าภาพแก้วกาแฟลาเต้อาร์ตวางบนโต๊ะไม้ มีฉากหลังเป็นร้านกาแฟบรรยากาศอบอุ่น เห็นไหมครับว่า Canva ก็จะสร้างภาพนั้นขึ้นมาให้เราเลือกใช้ได้ทันที และแน่นอนว่าฟีเจอร์ที่ 3 ก็คือเราสามารถใช้ Magic Media สร้างวิดีโอสั้นๆ ได้ด้วย ผมจะลองใช้ prompt ที่ต่อเนื่องกันนะครับ โดยพิมพ์ลงไปใต้แถบวิดีโอว่าวิดีโอสั้นๆ แบบ slow motion โชว์ไอน้ำที่ลอยขึ้นจากแก้วกาแฟร้อนๆ บนโต๊ะไม้ แล้วกด generate วิดีโอรอแป๊บเดียวนะครับ นี่ไงครับ ได้วิดีโอสวยๆ บรรยากาศดีๆ เอาไปทำ Reel หรือ TikTok โปรโมทร้านได้เลย เอาละครับ ทีนี้เรามาดูพลังส่วนที่ 2 ของ AI ใน Canva กัน ซึ่งโหดมากๆ นั่นก็คือพลังแห่งการตัดต่อแก้ไขดุจมืออาชีพ หรือที่ Canva เรียกรวมๆว่า Magic Studio ครับ ฟีเจอร์ที่ 4 Background Remover ลบพื้นหลังได้ในคลิกเดียว สมมุติว่าผม gen รูปมารูปหนึ่ง แล้วอยากจะลบ Background ออกทั้งหมด ผมแค่คลิกที่ตัวรูป จากนั้นก็กดปุ่ม Background Remover เท่านี้ Canva ก็จะลบ Background ออกไปภายในไม่กี่วิเลยครับ
ฟีเจอร์ที่ 5 คือ Magic Erase โดยฟีเจอร์นี้จะใช้ลบวัตถุที่ไม่ต้องการออกจากภาพได้เนียนๆเลยครับ ดูนะครับ สมมุติผมอยากลบตัวเมาส์ออกจากรูปนี้ เพราะคิดว่ามันวางอยู่ในตำแหน่งที่แปลกๆ ผมก็จะไปที่ Edit และเลื่อนหา Magic Erase ใต้เมนู Magic Studio จากนั้นเลือก Magic Erase จะเห็นว่าระบบจะทำการจับองค์ประกอบต่างๆ บนรูปภาพทันที ผมเลือกวิธีเลือกรูปแบบ ใช้วิธีคลิก กดไปที่ตัวเมาส์ แล้วแค่กดลบเท่านั้นแหละครับ เมาส์ก็จะหายไป โดยที่ Canva AI ก็ gen พื้นที่บนโต๊ะที่ว่างเปล่า มาแทนที่เมาส์ที่หายด้วย ฟีเจอร์ที่ 6 Magic Grab อันนี้คือว้าวที่สุดสำหรับผมเลยครับ มันทำให้เราสามารถหยิบวัตถุหลักในภาพออกจากพื้นหลังได้ สมมุติว่าแทนที่ผมอยากจะลบพื้นหลังทั้งหมดออก ผมแค่อยากจะหยิบตัวละครของผมในรูปออกมา Magic Grab ก็จะสามารถทำได้ เพียงกดปุ่มไม่กี่ปุ่มตามนี้ครับ ฟีเจอร์ที่ 7 Grab Text นอกจากจะหยิบวัตถุได้แล้ว ยังหยิบข้อความออกจากรูปได้ด้วยครับ ระบบ AI ของ Canva จะรู้ได้ทันทีว่าตรงไหนบ้างที่เป็น text ทำให้เรา copy text ออกมาจากไฟล์รูปได้อย่างง่ายมากๆเลย พอเราเลือก text ที่ต้องการ มันก็จะกลายเป็นกราฟิกแยกออกมาจากรูปหลัก แถมสีและฟอนต์ยังคงรูปแบบตามเดิมอีกด้วย ฟีเจอร์ที่ 8 Magic Expand อันนี้ผมก็ชอบมากเป็นการส่วนตัว เวลาเรารู้สึกว่ารูปของเรามันเต็มจอไปหน่อย เราอยากให้มันมีพื้นหลังมากกว่านี้ เราก็ใช้ Magic Expand เลยครับ AI จะวาดส่วนที่ขาดหายไปรอบๆ ภาพให้เราเองอย่างลงตัว โดยมันจะ gen มาให้ 4 เวอร์ชันให้เราเลือกแบบที่ชอบด้วยครับ และพลังกลุ่มสุดท้ายคือพลังที่เหนือกว่าแค่ภาพนิ่งครับ ฟีเจอร์ที่ 9 AI Voice สามารถแปลงข้อความของเราให้กลายเป็นเสียงพูดได้หลายภาษา สมมุติว่าผมกำลังออกแบบวิดีโอในหน้าดีไซน์นี้อยู่ แล้วผมอยากให้มีเสียง AI อ่านข้อความที่อยู่บนหน้านี้ ผมก็สามารถ Copy ข้อความนี้ไปที่เมนู Audio จากนั้นกด AI Voice ใส่คำลงไป เลือกเสียง และกด Generate เสียงนั้นก็จะมาเป็น Voice Over อยู่ในวิดีโอของผมทันที มาที่ฟีเจอร์สุดท้าย ฟีเจอร์ที่ 10 Code for me อันนี้ล้ำไปอีกขั้นครับ เราสามารถพิมพ์บอกให้ AI ช่วยเขียนโค้ด สร้าง widget เล็กๆ แบบ Interactive ได้เลย เช่น เครื่องคิดเลขคำนวณแคลอรี่ในอาหาร เห็นไหมครับว่ามัน run โค้ดออกมาเพื่อสร้าง widget ให้เราเลย แล้วเราก็เอา widget นี้ไปแปะในหน้าเว็บ หรือในสไลด์ของเราได้เลย
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันไหมเอ่ย
เราได้รู้จักฟีเจอร์ AI ใน Canva ทั้งช่วยเขียน ช่วยวาด ช่วยออกแบบในชิ้นงานต่างๆ
อย่าลืมนำไปลองใช้กันดูนะคะ ขอบคุณที่รับชม และพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ